อาจารย์ครับ ผมชวนให้ที่บ้านสวดมนต์อาการสามสิบสอง แต่คุณแม่ผมสวดแล้วใจมันหดหู่ ควรจะแนะนำคุณแม่อย่างไรดีครับ ตอบ สวดต่อไป สวดเสร็จให้แผ่เมตตาต่อสัตว์โลก จิตจะหายหดหู่ ที่จิตหดหู่ เพราะจิตมันดื้อด้าน ไม่ยอมรับความเป็นจริงของกาย ใจมันติดโลก ไม่อยากจะพ้นโลก แต่เมื่อผ่านไปได้ จิตจะสงบ สงบเนื่องจากเห็นกายตามความเป็นจริง และเป็นความสงบที่ถูกต้อง จะละความยึดมั่นถือมั่นในกายได้ หากทำสำเร็จเท่ากับปิดอบายไปได้แล้วครึ่งหนึ่ง เพราะเวลาตายจะไม่ห่วงกาย ห่วงลูกหลาน ทรัพย์สมบัติอะไรเลย ด้วยเห็นตามจริงแล้วว่า แม้กายเรายังไม่ใช่เราของเราเลย กายอื่นหรือวัตถุสิ่งอื่น จะพึงยึดเป็นเราของเราได้อย่างไร